นะ
ดูหนูทุกวัน
มัมดูหนูทุกวันเลยชื่อมัมอะไรคะ
ชื่อมัมวันครับ
มัมวันมัมวัน ดูหนูทุกวันเลย ดูสิน่ารักมาก เสียงชัดแจ๋วเลยรอบนี้เสียงชัดแจ๋วโอเค ไหนมีคิมมาแล้วค่ะเพิ่งสอนนักเรียนเสร็จพอดีเป็นไงบ้างคะวันนี้มัมเปิ้ล
ดูในใหญ่
รอบนี้มัมเปิ้ลป้าเสาเยี่ยมลูกยาวตั้งแต่รอบเที่ยงยาวจนถึงหกโมงค่ะ
ต่อต่อ
ไม่ไปไหนกันเลยทีเดียวเชียวชัดเจนค่ะเลิศค่ะเห็นไหมน้องบอกแล้วถ้าใน
ต่อ ต่อ ต่อต่อ
TikTok นั้นไม่เคยทำให้ผิดหวัง ถ้าใน TikTok ไม่เคยทำให้ผิดหวังเสียงชัดตลอดเลยนะคะ วันนี้ค่ะแม่แม่เราอยู่กันที่เดิมค่ะเซ็นทรัลพระรามสองต้องขออภัยแม่แม่รอบบ่ายสามด้วย ที่ภาพชัดแต่เสียงเอ่อมีปัญหาต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รอดูหนุมานนานมากพี่ไม้รอดูหนูรอดูมานานมากหรอขึ้นเป็นรอบเลยนะน้องไม้ขึ้นเป็นรอบเที่ยงบ่ายสามหกโมงนะคะขึ้นเป๊ะนะขึ้นเป๊ะสวัสดีครับเสียงชัดมากถูกใจไหมคะแม่แม่ถูกใจไหม
มาไกลไหมครับ มามาไกลไหมครับ มามาไกลไหมครับ เดี๋ยวมาอีกเรื่อยๆหนูจะมาหามัมอีกเรื่อยๆนะครับ
ถูกใจไหมคะแก้ไขปัญหาให้แล้วรอบที่แล้วไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรแต่ไม่ทำผิดหวัง TikTok เสียงชัดแน่นอน สวัสดีรอบสุดท้ายจากอัมสเตอร์ดัมค่ะสวัสดีค่ะมัมหนิงนารอบนี้นะคะเราอยู่กันค่ะ
มัมอยู่ในด้อม
ที่หน้าร้านห้างทองบางกอกโกนะคะ สาขาเซ็นทรัลพระรามสองคนดีคนเดิมเลยนะคะแม่กับรอบสุดท้ายของเรา
อ๋อ มัมอยู่ในด้อมได้นะครับถ้าหนาวนี่จะมีมัมมัมคอย support ครับ
รอบหกโมงเย็นค่ะหกโมงถึงหกโมงครึ่งนะคะ พี่ๆคนไหนคะที่อยู่แถวนี้ดูไลฟ์อยู่พอดีเลยกำลังเดินเล่นอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสองค่ะเดินมาเจอกันได้เลยนะคะที่ชั้น G
เพราะว่าในในด้อมเราไม่มีดราม่า เรามีแต่ยวนกันกินให้ตัวแตกเท่านี้
มาชั้นสองไม่ได้ไปหาเลยฝนกระหน่ำเลยนอนอยู่บ้านไม่เป็นไรเลยค่ะ คือฝนหนักมากจริงๆน้องไม้ต้องแจ้งอย่างนี้ว่า
เดี๋ยวเขาก็จะมาอวดวันจันทร์กินอะไรวันอังคารกินอะไร
ฝนตกหนักมากจริงๆค่ะแม่แม่ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาเจอกันผ่านไลฟ์ได้นะคะ
อย่างเนี้ย
เรามาเจอกันผ่านไลฟ์ได้ดูแลสุขภาพกันด้วย
ป๊าป๊าสอน
ฝนตกหนักแม่แม่ค่ะ และระวังในเรื่องของน้ำท่วมกันด้วยนะ สวัสดีค่ะมัมบี้เปิ้ลป้าสาวเป็นเพื่อนลูกทั้งวันเลย
ก็ป๊าป๊าบอกว่า ไหนถ่ายรูปไปให้มามัมดูซิวันนี้กินอะไร
ป้าสาวมัมฝ้ายฝากหวัดดีค่ะ บอกวันนี้อยู่เป็นเพื่อนลูกทั้งวันเลยนะคะ ไม่ไปไหนกันเลย
ได้เลยครับ
พรุ่งนี้สลับเวรจ้ะ
พรุ่งนี้สลับไปกับใครอ่ะมัมอ๋องเหรอ
ตูนอ๋อง
อ่าพรุ่งนี้อ๋อคือมัมมาอยู่สลับเวรกันวันนี้เป็นเวร เออจริงมัมเปิ้ลไม่เคยหรอกนะที่จะแบบว่ามาไม่ได้เหรออย่างนี้
ที่จริงวันนี้ป้าต้องไปหาหมอ
เออป้าต้องไปหาหมอ
เอาไปทำไมไม่ไปหาคุณหมออ่ะ
ถ้าป้าไม่ไปหาหมอ
ไม่ไม่ป๊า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 หันหน้ามางี้อะไรอ่ะไม่นัดกันเลย
ดูดูนู่นดูนู่นนู่นดูนู่นดูนู่น
ว้า
พี่หนู โอ้โหสวัสดีค่ะสวัสดีรอบสามค่ะพี่หนูพูดใต้หน่อยโอ้โหใต้ดินเหรอคะแม่หรือภาษาใต้เลยฝากถามหนูหน่อยค่ะทำไมไม่จับให้ secret ให้มัมนี่มัมหนูนาได้ตัวชุดนอนเลยนะมัมเปิ้ลตัวมีแต่คนอยากได้ ไม่ใช่อันนี้ของมัมหนูนาเอ้ย
โอ้น้องนา
ยังไม่ถึงเลยเหรอของมัมหนูนาเนี่ยได้ชุดนอน
เห็นตัวจริงแล้วเป็น
limited edition นะคะ
ครับ
ผมไม่สบายน่ารักมากชุดนอน ได้ยากมากนะ จริงค่ะตัวนี้มีแต่คนอยากได้น้องมาจะบอกว่า secret อะออกเยอะกว่าชุดนอนอีก ชุดนอนนี่ออกยากมาก ชุดนอนมีแล้วว้ายพรุ่งนี้ไม่ได้ไปหาแล้วร่วมไปตรวจซีทีสแกนอยากไปหาจะแย่ มัมไปสู้ๆนะคะอัปเดตผลกันด้วยนะอัปเดตผลกันด้วยนะคะ มัมเปิ้ลกับป๊ามาเชียร์ลูกตลอดเลยน่ารักจังเลยไม่ยอมปล่อยให้ลูกเหงาเลยอ่ะไม่ยอมปล่อยให้ลูกมีแต่มัมมัมจะบอกว่ามัมเปิ้ลป้าสาวไม่ไปไหนเลยกลัวลูกเหงาเลยอยู่กับลูก แต่ทิ้งลูกตัวเองไว้บ้านนะตอนนี้ลูกที่แท้จริงเหงาแล้ว นี่ลูกนุยังไม่เหงา ชุดนอนมีแล้วชุดนอนมีแล้วป้าเสาหายไวๆนะคะมัมหนึ่งบอกป้าเสาไม่สบายเหรอ
ได้ขนม
เอาแล้วเอาแล้ว
ขนม
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่มาขนม
ว่าไงครับ
พี่น้ำขนม
พี่นัทเอาอะไรเอาเอาขนมคุณแม่เดี๋ยวรอก่อนเอาขนม
ขนมมาแบ่งมามา
เอาขนมเอาขนม เดี๋ยวรอสักครู่นะคะที่ไหนคะวันนี้ค่ะอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะคะอยู่กันที่เซ็นทรัลพระรามสองค่ะที่ห้างทองบางกอกโกนะคะร้านตั้งอยู่บริเวณชั้น จี วันนี้น้องนุ๊กบุกเซ็นทรัลพระรามสองส่วนวันพรุ่งนี้เจอกันที่เอ็มสเฟียร์นะคะสวัสดีพี่ๆสามร้อยเจ็ดสิบสามท่านเลยค่ะรอบนี้ภาพชัดเสียงชัดนะคะแม่ๆพรุ่งนี้อย่าลืมมาทักทายกัน
มามา
ที่เอ็มสเฟียร์นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดตามกดถูกใจกันไปด้วย
ดีเหรอ แม่อ้วนของกินกับมัมมัมหรือเปล่า
ตกแม่แม่เพิ่ม ตอนนี้มาตกแม่แม่เพิ่มมาตกแม่แม่น้องเนยเพิ่มน่ารักไหมดีใจมากพี่หนู
ชื่ออะไรครับ
มันชื่ออะไรครับดูสิโอ้โห
แล้วป๊าป๊าชื่ออะไร
แล้ววันนี้มีมัมใหม่มาหาด้วยมัมวันนะคะมาหาการปกติดูไลฟ์น้องหนูตลอดเลยโอ้โหดูดูอ้อนไหม
พี่จ๋า พี่เต๋อฉันชีวิต
อะไรนะ
พี่เต๋อฉันชีวิต
พี่เต๋อฉันทวิทย์เหรอฉันโอ้พี่เต๋อฉันทวิทย์นี่ดูดูหลังดูละครด้วยเหรอเราอะ
พี่หมายชอบ
พี่หมายชอบดู น่ารัก
ขนมไหมครับ
เอาหนมไหมครับเอานัดหนมไปไหนอะพี่นัทเอานู้นมันเอาไปเลยเหรอ
ไหว หายไปแล้ว
มันเอาไปหมดเลยนะคะสวัสดีสามร้อยคนกับพี่ๆค่ะดีใจมากพี่นุวันนี้คนดูเยอะเลยวันนี้คนดูเยอะมากค่ะงงมากหลังๆคนดูนูเยอะขึ้นมากต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ติดตามกันที่มาดูกันนะคะดูสิถ่ายรูปได้นะลูกถ่ายรูปไหม
เอาขนมไหม ชอบอันนี้ไหม
สวัสดีค่ะพรุ่งนี้ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีใช่มาไป
หรือว่าเลือกเองนะ
สู้ๆค่ะ
เลือกเอง
หยิบได้เลยลูกหยิบเลยครับ
ชอบอันไหน
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะพี่ๆเข้ามาแล้วน้องวายฝากกดหัวใจกันด้วยตอนนี้ แปดพันห้าร้อย
เดี๋ยวไม่อิ่มนะ
ใจค่ะช่วยกันรัวใจค่ะพี่ๆค่ะช่วยกันรัวใจนะคะวันนี้น้องนุค่ะบุกกันอยู่ที่เซ็นทรัลพระ
ไม่
เอาหนูผักลูกผัก ไม่เอาผักไม่เอาผักอีก
ลูกสวัสดีวันพระหรือเปล่า
ไม่พระ
ไม่พัก
หลวงพ่อ
เอาไปทอดไข่ไง
เออเอาไว้ไปกินกับไข่ไงลูก
หลวงพ่อบอ หลวงพ่อบอมักครับโยม
เอออะไรนะหลวงพ่อ
หลวงพ่อบอมักครับโยม
อ๋อหลวงพ่อบะหม่ำ ไม่ชอบ
แล้วทำไมหลวงพ่อไม่เอาสังฆทานมา
เออหลวงพ่อไม่เอาสังฆทานมา
นอนนอนทับอยู่ในรถแล้ว
ไปเนาะ
ยังไม่แตกพี่ไม้ รักษาไว้อยู่
ยังไม่แตกแต่นอนทับอยู่ดูน่ารักหนูมัมเพชรกินชาเขียวสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะพี่ๆค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดรัวใจขอบคุณน้องขวัญสำหรับน้ำการ์ตูนค่ะ
เอาไปช่อนขนมนะ
คนบ้านไหนนี่นะคะหลวงพ่อบะหม่ำสวัสดีค่ะน้องนุ้สวัสดีค่ะหนูน่ารักขอบคุณมากเลยค่ะเข้ามาแล้วน้องไมค์ขอของขวัญนะคะของขวัญคนละนิดคนละหน่อย
น้ำมะพร้าวยี่ห้อไหนอะ
ของขวัญคนนี้คนละหน่อยนะคะพี่ๆค่ะส่งมาได้เลยใครมีใจส้มวันนี้ไม่ได้ใช้ใจส้มส่งให้น้องนุ๊กกันหน่อยได้ไหมคะนุ๊กทานข้าวเย็นหรือยังกินกุ้ยช่ายไปค่ะกินกุ้ยช่ายกินกุ้ยช่ายของมัมเปิ้ลไปกินกุ้ยช่ายมัมเปิ้ลไปวันนี้มัมเปิ้ลเสิร์ฟวันนี้มัมเปิ้ลชีเสิร์ฟมัมได้ของแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะมัมเดียชอบไหมเป็นไงบ้างคะชอบไหมคะสวัสดีอีกรอบนะน้องฟ้า
ผู้ชายของมัมได้นะ สาวเกาะเลย พี่ไม้
ว่าไงครับ
มัมซื้อมาให้หลังนะ
ซื้อมาให้ล้างหน้าเหรอคะ
ครับพี่ไม้ครับ
อ๋อเออยังยังยังชอบล้างหน้าน้ำเปล่าอยู่ ล้างไหม
พี่ไม้เผื่อเครื่องสำอางมันจะไม่ออกนะ
ไม่หนูอะชอบล้างหน้าน้ำมะพร้าวแต่ชอบแบบออกจากลูกไม่ชอบออกจากขวด
แบบว่า ปากพี่ไม้ว่างอยู่ไหม
ชอบ ชอบออกจากลูกไม่ชอบออกจากขวด เออ
แต่ว่ามันมันเหมือนกันนะ
ไม้ไม้กบกบอยู่ด้านหลังนู้นหรอไหนย่ะไหน
น้องเย็นเย็นเย็น
นะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะพรุ่งนี้มีใครมาหาน้องนูบ้างนี่เดี๋ยวเลิกงานต้องพานูไปนี่ด้วยไปไปปะลมยาง
อันนี้ดึกแล้วไม่ต้องกิน ให้หนู หนูให้พี่ไม้ไหม
ไม่เอาไม่เป็นไรนูเก็บไว้เถอะเก็บไว้นะเก็บไว้
อะ
เออ
อะไรอ่ะ
เออเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้นี่เดี๋ยวให้โชว์เต้นซะหน่อยไหม
อ๋อ อย่าโดนจับแช่ไว้นะเดี๋ยวมันจะเละ
รถตู้ซ่อมยังนุ นี่ พี่เชอเดี๋ยวเปิดเพลงเต้นเอาใจหน่อยดีกว่า dance dance วันนี้เขาถูกใจค่ะ dance มาก
นัด นัดอยู่ไหน
วันนี้ dance หน่อยวันนี้
นัดอยู่ไหน
ไม่ช้า
ไหนอ่ะ
ตามช้างานบวชเลย งานบวชเลยอามีอามีกระฟลื้อเลยอะ ทำอะไรอะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทำอะไรอะ เขาทำอะไรอะไรติดคออะ อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะคอแห้งมาพี่นุกินน้ำหน่อยอะไรติดคออะ
โอ้ยอย่าว้าวอย่าว้าวนะ
อะไรติดคอ
ไม่มี
อะไรติดคอ ไหนขอบคุณค่ะคุณหัวจากมัมหนึ่งค่ะอะไรติดคอ
ไม่มีอะไรติดคอพี่นัท ไม่มี ไม่มี
ซ่อนอะไรไว้นะสิ
ไม่มีอะไรอยู่ในนั้น
อย่างนี้เลย โอ้โหซ่อนไว้
ไม่
โอ้โห ของใครของเขาอ๋อแล้วพี่นัทออกมาของใครเนี่ยหน้าเละออกมาเชียว มันเปิ้ลแมวหรอกเนาะอันเนี้ยเดี๋ยวเก็บไว้ให้แล้วกัน
เดี๋ยวตอนเลิกงานค่อยเอา
เออตอนเลิกงานค่อยค่อยเอา เดี๋ยวค่อยกิน เอาไปถือไป
ไม่ไม่ไม่เป็นไรมือไม่ว่าง
มือไม่ว่างเอาพูดถึงไข่ชะอมพอดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวมัมจะไปทำไข่เชา
ดูสิ
ไม่ได้ทำแล้วอันเนี้ย
ไม่ได้ทำแล้วเดี๋ยวบับต้องซื้อใหม่แล้วล่ะล่วงแล้วเนี่ยดูเต้นก่อนลูกไหนหนูเต้นเต้นโชว์มัมหน่อยที่พี่เชอร์กำลังหาเพลงพี่เชอร์กำลังหาเพลงแดนมากเดี๋ยวเต้นโชว์แม่ๆกันหน่อยดีกว่า ดูสิพรุ่งนี้อยากกินอะไรงั้นมัมเดียจะมาหาหรอ แอบกินขนมหรือเปล่าแอบกินขนมไปถือผักลูกสาวกรี๊ดโอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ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 ้ย เดี๋ยวพี่เชอร์เดี๋ยวพี่เชอร์หลังหักเดี๋ยวพี่เชอร์หลังหักพร้อมยัง standby ลูก ฮะ ไอ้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 ลงพื้นไอ้ลงพื้น
เราเบื่อ
ลงพื้น
ปูนซีเมนต์ติดแล้ว
ลงพื้นติดไปแล้วก็บอกแล้วว่าอย่าจับ
ปูนซีเมนต์ติดมือ
เออ
ปูนซีเมนต์
เออจริงค่ะเพราะว่าเออฉีดล็อกติ้งสเปรย์อยู่ที่หน้าไม่ได้อยู่มันอยู่ที่มือได้เหมือนกัน
ว้าย ไปฟังพี่ชาหลุด พี่ชา
แล้วหนักกว่านี้
เออ
ปาดออกมา
ปาดออกมาเป็นมือเลย เอามา
รอบที่แล้วเป็นนางรอบนี้เป็นสีกา
อันนี้จีวรห่มไม่มิดอะจีวรได้ครึ่งเดียว อะกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือเฮ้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 หาอะไรปะ หาเหรียญ คือบริบทอะจริงๆอะรับบทเป็นนาค แต่เริ่มเหมือนคนที่มางานแล้ว เต้นเพลงงานบวชนะลูกมัมรออยู่นี่ค่ะตอนนี้เต้นแล้วเหลือบวช เออหน้าสองหลังสามหน้าสองหลังสาม เฮ้เฮ้เฮ้ยกลัวสิ กลัวกลัวกลัวเดินมา กลัวกลัว คิดว่าหนูและหนูจิ๋วได้ใช้แน่นอนค่ะเฮ้ยมาไฟเอาอะไรมาให้หรอมาพี่หน่อยว่าจะให้ของขวัญวันครบรอบหนึ่งปีที่เจอน้องนุ๊กเป็นไรมาไฟวันเกิดทำไมทับฟอร์มมากไม่เอาแล้วนะไม่เอาเยอะเท่านั้นแล้วนะพอแล้วพอแล้วเกรงใจมาก น้องหมา น้องวิ่งมาเหมือนกลัวเหมือนจะแบบ เบาลูกเบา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  โอ้โหเออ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  ดูเล่นไปเรื่อยเลยนะคะสวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนค่ะพี่ๆค่ะรอบนี้ใช่น้องไม่กัดมาถึงในรถเข็น
อ๋อพี่ไม้น้องให้มือด้วย
อุ้ยน้องให้มือด้วยอ่ะน่ารักมาก เอาแล้วน้องไม่กัดน้องไม่กัด
น้องเคี้ยวมือด้วย
เออน้องเคี้ยวมือด้วยน้องไม่กัดน้องไม่กัด น้องไม่กัดมาถึงน้องในรถเข็นเออมาเลยลูกเอาเลยเอาเลยมาเอาเลยมาเอาไปไปไป พ่อแม่ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อคุณแม่อยู่นี่
น้องวิ่งหนีหนูเป็นหนังอินเดียเลย
ยังไม่ทำอะไรเลย นี่เขาเรียกว่าโอ๊ย เขาเรียกว่ายืนเฉยๆให้สาวกรี๊ด ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่หนูอยากเลี้ยงหมาหนูขอมือเลยเมื่อกี้น้องขอมือหนูนะแม่ไม่ใช่หนูขอมือน้อง
เอาขนมไหมครับ
น่ารักจังเลยครับสุดหล่อสวัสดี ค่ะ มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะรอบนี้ค่ะเหลือเวลาหน้าร้านอีกสิบเจ็ดนาทีรอบนี้เหลือเวลาหน้าร้านอีกสิบเจ็ดนาทีนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะสามารถแวะมาพูดคุยกับน้องนุได้นะคะแม่สามารถแวะพูดคุยกับน้องนุได้นะคะมาเลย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 ไม่สะดวกมาหากันหน้างานนะคะก็พิมพ์มาคุยกันได้ นี่มัมพาโอ๊ตมัมพาไม่ได้อยู่ TikTok ขอบคุณมัมพาด้วยนะคะ น้องบอกรู้ตัวใหญ่
เดี๋ยวค่อยคิด
ยังไงเฮ้เฮ้เฮ้
อะไรอ่ะ ว่าไดโนเสาร์
อะไรอ่ะอ๋อ
ไดโนเสาร์
จะเอาอะไรน่ะยานะยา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  ตังหูไดโนเสาร์เหรอแม่ตังหูทองหุ้มไดโนเสาร์หนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะเท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อยเอง
รู้นะแต่มาตั้งแต่ช่วงแบบสี่โมงอ่ะ
จริงของมัมพามัมพาเอามาให้ เออโคตรแหวนน่ะโดนใจอ่ะเขาบอกว่าแล้วขอโซดาป๊อปหรออันนี้คือมัมข้ามค่ายเลยนะอยู่ดีแบบอินเตอร์เลยอ่ะนุมาขโมยทองอีกแล้วน้องนุเป็นหนุ่มขอนแก่น อันนี้เป็นหนุ่มกรุงเทพครับกรุงเทพพร้อมสวัสดีร้อยเก้าสิบเอ็ดท่านค่ะเอาแล้วกินอีกแล้วน่ะ จะกินตลอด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 เมื่อกี้นี่บอกไม่กิน มาเดี๋ยวต่อมาพี่เชอร์เดี๋ยวเรียงเดี๋ยวค่อยเรียงโซดาป๊อปต่อเลยนะ เออเออเอออ้าว ตีอะตีกัน นึกถึงบูตะเลยอะเพลงเนี้ย สวัสดีค่ะสวัสดีท่านเลยค่ะขอบคุณใจส้มค่ะแม่แม่รอบนี้นะคะใครมีใจส้มยังไม่ได้ใช้รอบนี้ใครมีใจส้มยังไม่ได้ใช้ส่งมาเลยส่งมาเลยค่ะแม่แม่ค่ะเพราะเดี๋ยวรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะที่เอ็มสเฟียร์ค่ะโรงเรียนปิดเทอมสงสัยแกล้งพี่มาทุกวันจริงแกล้งน้องมาทุกวันจริงปิดเทอมแล้วเนี่ยคือน่ากลัวมาก คือแต่ไม่เป็นไรหนูจะได้กินไข่ทุกวัน happy นะคะเต้นสามทีหิวไปสามรอบกินแล้ว โอ้โห เฮ้อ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  โอ้ยกินขนาดนั้นอะ เมาเมาชานมหมดแล้วตอนนี้ ดู เฮ้ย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  ลงขา เฮ้ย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  แสบมากเลยอ่ะวันเนี้ยสวัสดีค่ะน้องฟ้าสวัสดีค่ะอยากจับเลยหนู ดูเฮ้ย พี่ขอแว้นแว้นน้องพี่ขอแว้นแว้น แว้นได้มากกว่านี้ไหม ได้มากกว่านี้ไหม เพลงพี่เชอร์จับจังหวะไม่ได้เลยอ่ะเหมือนเหมือนเมื่อกี้กำลังจะแมทมันเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไม่ครบร้อยเพลง
ดูสิวันนี้น้องปักตะไคร้จะไม่ฝนตกอีกแล้ววันนี้เหมือนพายุจะเข้า
นักเต้นเรเก้
วันนี้เหมือนพายุจะเข้าไปเอ็มอยากให้เจอเจอน้องเนยจริงอยากให้เจอเหมือนกันมัมพีชแต่ไม่เจอเลยอ่ะแต่ไม่เจอเลยอ่ะ
เดี๋ยวโซดาป๊อปเก็บไว้ท้ายสุดเลยนะ
อ๋อนี่สิบสี่นาทีหลังให้เต้นไม่หยุดเลยเราจะให้เต้นอย่างเดียว มองหน้าแล้วมองหน้าแล้ว ดูมองหน้าแล้ว
มองใกล้ไปไหม
เออ
ตาสั้นเหรอ
ไปดูไปเต้นไปเต้นตรงมัมมัมไป เดินเต้นไปเลยเดินเต้นไปเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงเดินยันหกโมงครึ่งอะวันเนี้ย เออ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 
เครื่องดื่มไปด้วย
แล้วตอนเดินกลับมาเครื่องดื่มไวมากนะแต่พอจะเดินไปอะช้าช้าเฮ้ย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 เต้นโซดาป๊อปให้มาเหมาดูได้เลยค่ะเดี๋ยวรอเลยรอเลยเดี๋ยวมาจัดให้แน่นอนเต้นแบบนี้รอดได้ไงหมายถึงว่าอยู่แถวบ้านอะรอดได้ไง เฮ้อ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 อ้าว อ้าว อ๋อวางแก้วโอ้โห ต้องวางแก้วเลยเหรอ โอ้โหแล้วเขาเต้นกลางฟอร์เลยนะกลางห้างอ่ะ โอ้โห เฮ้ยอาหารแซ่บพอมาก หนูเจ้าทะเลน้องหนูวันนี้ มัม มัมหนีเที่ยวไปไหนกันอ้อร้องเลย ร้องเลยร้องเลย หนูเต้นดีๆลูกกางเกงจะหลุดแล้ว เฮ้ ลองเรียกหนุดได้ค่ะเรียกได้เรียกได้แต่เขาจะชอบให้เรียกว่าน้องนะเขารู้สึกว่าเขาตัวเล็กเดียวกบเขียวมีคู่เอ้ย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  มันดูแบบสะบัดสะบิ้งเหลือเกิน น้องหนูพี่ไม้พี่พี่เชอพี่นะคะยินดีเลยค่ะมัมป้าขอบคุณมากเลยนะคะช่วงนี้ไม่ใช่แค่ทางทีมงานนะคะทางมัมมัมทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะช่วงเอ้ยดำดำไม่รู้จะดำยังไงแล้วเนี่ยดูเดี๋ยวมันดำพอแล้วเดี๋ยวมันดำเออเอาลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ขึ้นเออ แม่แม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ฝนตกหนักค่ะแล้วก็น้ำท่วมด้วยนะคะแม่แม่ช่วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะหากปวดไม่สบายขึ้นมามันมันน่าหงุดหงิดแต่มันน่าหงุดหงิดดีดชาไทยหรือลูกดีดชาไทยวันนี้ดีดหน้าดูเลยเหมือนน้องเนยกลับเอ็มวันที่สิบเอ็ดนะคะถ้าจำไม่ผิดไม่ได้เจอไม่ได้เจอเลยฮะ
โปรโมชั่น
ฮะ
กำไรกันก่อนได้
อะไรขาด
จัดเต็มโปรโมชั่นนี้ค่ะลดค่ากำเนิด
ขาด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห
ก่อนได้นะคะวันนี้บางกอกโกเสิร์ฟโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยลดค่ากำเนิด
ไหน ไหนไม่เห็นเลย
ข้างหลัง
ครึ่งหนึ่งเลย
ข้างหลังตรงไหน
ทุกแบบทุกลายทุกประเภท
ตรงหลังอ่ะ
ได้เรื่องไหมล่ะเนี่ย
คอแหวนจี้ต่างหูกำไล
ได้ค่ะ
ดูสิไม่ขาดได้ไงเต้นขนาดนั้น
นะคะ ได้เลย
ไหนดูสิโน้นั่งทับผ้าคลุมลูกขาดด้วยเหรอเอานั่ง ไหนอะไม่เห็นว่ะ ไหนมา
ตรงเชฟอ่ะ
โต ไหน และและและไหนอยู่ไหน
ข้างนู้น
ข้างนู้นเอาข้างนู้นมาดู ไหนอุ้ยสภาพเป็นไงล่ะ ทำยังไงล่ะทีเนี้ย
กำไรกันก่อนได้นะคะ
ไงล่ะได้เรื่องไหมล่ะเนี่ยน้องอยู่พระรามสองถูกต้องค่ะหอบหนักมากลูกฉันนี่ไงดื้อวันนี้อยู่เซ็นทรัลพระรามสองนะคะแม่แม่เดี๋ยวยี่สิบนาทีหมดเวลาลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวยี่สิบนาทีหมดเวลาลงไลฟ์แล้วดูสิ
อดทนนะ
ต้องตีนะ
ดูได้นะ
เดี๋ยวต้องตีให้เต้นคู่หนูมือจังเลยน่ารักจุงดีดชาไทยลูกวันนี้ดีดน่าดูเลยเป็นไงคะโซดาป๊อปถูกใจมาเหมาไหมชุดแตกเลยทีนี้
ยาวจนถึงช่วงเวลา
ใช้คำว่าชุดแตกได้เลยค่ะเหนื่อยมากเลยหรือลูกเสียงหอบเลยหอบเลยค่ะยังไม่ได้ไม่ไม่ได้นั่งแบบเต้นจัดเต็มเสิร์ฟ
กับบางกอกโกวันนี้
เสิร์ฟมัมมัม ชุดแตกเลยทีเดียวเชียว
ทุ่มเลยนะคะ แวะดูแบบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะพี่ๆ ตอนนี้เหลืออีกสิบนาทีเหลืออีกสิบนาทีหน้าร้านนะคะ พรุ่งนี้ค่ะน้องนุ้มีไปเอ็มสเฟียร์พรุ่งนี้น้องนุ้มีไปเอ็มสเฟียร์นะคะสามรอบเวลาค่ะ ที่เอ่อเอ็มสเฟียร์สามรอบเวลานะคะ เที่ยงบ่ายสามหกโมงรอบละสามสิบนาทีค่ะ ไปนามของตลาด เอฟ ไอ ไอ Market นะคะ ชื่องานว่า T District นั่นเองเอ่อตลาดจัดอยู่หน้าร้านบัตเตอร์แบร์เลย ใครสนใจมาเจอกันมาเจอกันได้เลยนะคะ รอบละ สามสิบ นาทีนั่นเอง คนข้างในเหงื่อพักพอพักเสียดายไม่ได้ไปเพราะเป็นหวัดไม่เป็นไรเลย พักผ่อนก่อนนะคะมัมค่ะพักผ่อนก่อน ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ชุดแตกเดี๋ยวมัมเอากาวตาช้างไปซ่อมให้นะลูกมัมบอก ไงจะหยอดกาวตาช้างมัมขาด้านในนี่แลนหนีบเลยนะ ด้านในแลนหนีบเลยนะเออพุงปิ้นแล้วอ่ะ น้องหนูเสียงคล้ายๆ Be Angel จังใครอ่ะ ใครอ่ะน้องวันไม่รู้จักอ่ะแต่เห็นหน้าอาจจะคุ้นนะ อาจจะคุ้นนะมัมนุชนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะฝากไว้ด้วยพรุ่งนี้นะคะ ใครจะมาเจอหนูมาได้เลยพรุ่งนี้ถ้าจำไม่ผิดนะไปคิวมัมอ่องไหมมัมอ่องมัมจูนไหมเห็นมัมเปิ้ลบอก แต่วันนี้น้องหนูอยู่กันที่เซ็นทรัล พระราม2ค่ะ วันนี้รอบสองทุ่มฝากคลิปกันไปด้วย วันนี้รอบสองทุ่มฝากดูคลิปกันด้วยนะคะ ว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้รอบสองทุ่มเราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า โอ้โห
เช็คชี่
อะไรเชชี่อะ อะไรเชชี่น่ะแต่แน่
ดูมา
ทำอะไรน่ะ
ป๊าป๊าดูนี่
ดูสิให้ลูกเต้น แต่ให้ลูกเต้นแต่จัดเสียหนักเลยสิ เสิร์ฟไงอยากเสิร์ฟมาเหมามัมเพนกวินมาก เลยชุดแตกเป็นหนึ่งกลุ่มเลยชุดแตกเป็นหนึ่งกลุ่มกันเลยทีเดียวค่ะ อยากเสิร์ฟมัมมาก ชุดแตกกันเลยทีเดียวเชียว
เตือนเลย
ไหนมัมมัมบอกว่าอะไรกันบ้างเดี๋ยวขออนุญาตนะค่อยๆค่อยๆดูค่อยๆอ่านคอมเมนต์กันไปนะคะ วันนี้คนดูไม่ลงเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบสามท่านค่ะ วันนี้คนดูไม่ลงเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกท่านที่ติดตามดูสิอ้อนอ้อนมัมเปิ้ลโอ้ตัวเล็กนิดเดียวลูกตัวเล็กนิดเดียวนะคะ ขอบคุณทุกยอดการกดใจเลยค่ะ ตอนนี้ สามหมื่นสามพันใจกับสองร้อยหนึ่งท่านค่ะ ฝากด้วยแตกเพราะอ้วนใช่ไหมลูก ใช่ ใช่เลยมัมมัมขาต้องลดแล้วนะ ต้องลดความอ้วนแล้วอะต้องลดความอ้วนแล้วเพราะชุดแตกเกินเพราะชุดแตกเกินเนี่ย จะอ้วนเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ พรุ่งนี้เอ็มสเฟียร์แม่แม่อย่าลืมมากันมาหมอมาเพลกินมาหรือเปล่าพรุ่งนี้มัมมาใหม่ ชื่ออะไรบ้างน้องไม้ไผ่มัมหน่อย ชื่อมัมวันค่ะ ชื่อมัมวัน
นะคะร้านทองที่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ฝากกดใจกันไปด้วยนะแม่ฝากรัวใจกันไปด้วยนะคะ ตอนนี้หกโมงยี่สิบสองแล้วจ้ะแม่จ๋าเร็วมากวันนี้มารู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากดูสิน่ารักมากมัมซื้ออะไรมาให้ตุ้ยช่ายหรือเปล่า ตุ้ยช่ายหรือเปล่า หรืออะไรกันว่ามัมคือน่ารักมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าโดนหนูตกตอนไหนแต่ว่ารู้อีกทีก็คือรักไปแล้วผ้าคลุมขายไหมคะเอาไปคลุมตู้เย็นเหรอคะแม่ <laughs> ไม่ขายผ้าคลุมไม่ได้ขายเลยผ้าคลุมไม่ได้ขาย
อะไร
โอ้ออนมากินแล้ว กินอะไรอ่ะ เอาละ รู้ไง กินอะไร กินอะไรพี่นัทดูสิ ดูสิกินอะไร กินอะไรหนูน้องมาหาลูกเล่นกับน้องก่อนเร็วอะไรน่ะ
ไว้ก่อน
ไหนดูสิเต้าหู้ เต้าหู้ทอดถูกใจเขาล่ะแม่แต่จริงพูดจริงนะเต้าหู้ทอดที่เนี่ยอร่อยมาก เต้าหู้ทอดที่เนี่ยน้ำจิ้มเด็ดมากต้องรับทานต้องรับทานค่ะกินเลยกินเลยไม่ได้มัมหนึ่งเดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเปื้อนกินไม่ได้น่าทำผ้าห่มเลยน้องนุ มัมฝ้ายดั่งตาเห็นมัมฝ้ายค่ะดั่งตาเห็นพูดแค่นี้รอเลย รอเลยจ้า รอเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะจ๊ะเหมือนเหมือนแบบเหมือนตาเห็น
ขอบคุณครับ
ไม่แปลกใจทำไมชุดแตกแม่ดูสิ ไม่แตกได้ไง
บ๊ายบาย
หนึ่งแบบ หนึ่งนาทีร้อยอิริยาบถอะเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนอนเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวนั่ง ว้าวกันเลยทีเดียวว้าวไหมคะมาป้ายรอเลยนะคิดว่า น้องใหม่ไม่ได้จะทันปีใหม่ไหมแต่ภาวนาให้ทันเพราะตอนนี้ทีมงานเร่ง process กันสุดๆเลยแต่รอแต่รอเซอร์ไพรส์แต่รอเซอร์ไพรส์นะคะแม่แม่รอเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ไหม
นิดเดียว
เซอร์ไพรส์ไหมไม่รู้คำนี้ได้เลย
ยินนิดเดียวเอง
นะคะสวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดท่านค่ะพี่ๆค่ะใครนะสนใจมาเจอน้องนูนะคะพรุ่งนี้ค่ะเอ็มสเฟียแต่หากไม่สนใจมาเจอกัน <laughs> ใช้คำไม่สนใจไม่สะดวกละกันนะหากใครไม่สะดวกค่ะสามารถมาเจอกันผ่านไลฟ์ได้เลยนะคะผ่านช่อง TikTok ของน้องนูนี่เองค่ะสามรอบเวลารอบเที่ยงรอบบ่ายสามโมงรอบหกโมงเย็นแต่รอบสามโมงเนี่ยน้องมายจะไลฟ์ในฟอบอนะทันสิ้นเดือนไหมไม่แน่ใจเลยอะมัมหนึ่งน้องมายไม่แน่ใจเลยยังรับปากไม่ได้เลยไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ น่าจะไม่ทัน คาดว่าน่าจะไม่ทันที่นี่เข้าหนาวพอดีได้มาห่มน่าจะไม่ทันมัมหนึ่งน้องไมค์ไม่แน่ใจว่าซ้ำทันปีใหม่ไหมแต่แต่พยายามพยายามเร่งให้ทันนะแต่น้องไมค์ไม่กล้ารับปากไม่แน่ใจทันไหม
เราจะไปร้านอื่นแล้ว
นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะไปไหนอะดึงมัมไปไหนอะ
นี้แหละ
เราเรา
จะไปร้านอื่นโอเคไหม
เอาไปละ
เดี๋ยวเขาได้ได้ดับเดี๋ยวเขาได้กลับบ้าน
เอาแล้วฝอยแล้วฝอยแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณใจส้มสำหรับมัมโดนี่ค่ะโอ้โหมัมโดนี่พรุ่งนี้มาหาลูกไหมเนี่ยพรุ่งนี้มาหาลูกไหมเนี่ยขอบคุณใจส้มค่ะขอบคุณใจส้มค่ะขอบคุณของขวัญจากมัมทุกท่านเลยค่ะ
เราจะไม่ได้มาอีกอะสิ
ไหนดูซิดูซิมาแม่แม่เร็วๆเหลือห้านาทีสุดท้ายเหลือห้านาทีสุดท้ายแล้วที่เซ็นทรัลพระรามสองที่เซ็นทรัลพระรามสองเหลือห้านาทีสุดท้ายแล้วฝากไว้ด้วยตอนนี้บางกอกโกของเรานะคะมีโปรโมชั่นทองเดี๋ยวมาบอกให้ดูบางกอกโกของเราทุกสาขาค่ะตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นต้อนรับเดือนตุลาฮาโลวีนนี่เองนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบตุลาคมค่ะค่ากำเนิดนะคะลด
ได้ยินซาเสียว
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสัปดาห์กันเลยทีเดียวเชียวค่ะแต่ถ้าเกิดแม่มาช็อปทองในวันอังคารพุธพฤหัสในช่วงกลางสัปดาห์นั่นเองนะคะจะได้ on top ลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะแม่แม่จะได้ on top ลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจซื้อทองนี่เลยค่ะเลือกบางกอกโกได้เลยโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะเออเดือนตุลานี้จัดเต็มจริงๆนะคะเดือนตุลานี้จัดเต็มจริงๆค่ะรู้สายดึงดึงอย่างเดียวเลยไม่รู้ดึงไปไหนแต่ดึงมาก่อน
เราเป็นดาราต้องทำดีๆ ฝากคุณเป็นต่อดารา เป็น
อย่ากระดึงอย่ากระดึงมากๆดูขาสูงดูทำอะไรอ่ะโอ้ยหนู ดูโอ้ยดูหน้าพี่นัทพี่นัททำไงดีเนี่ย
ดำทั้งตัวขาวจะขา
หนูจะเชื่อ ไปไม่ทันค่ะจากรามอยู่ลาดพร้าวอยู่เลยมัมโดนี่พรุ่งนี้ทันไหมพรุ่งนี้มาเจอกันเอ็มสเฟียร์ไหมคนละครึ่งทางเดี๋ยวน้องนุ๊กเราอยู่เอ็มสเฟียร์แล้วมัมโดนี่กลับมา ครึ่งทางไหมคะ หนูกินเยอะไหมคะเยอะวันหนึ่งน้องกินเยอะมากค่ะโชคหายาว
พี่ยังไม่ทาครีมกันแดดอ่ะ
ตุงเตงอนุบาล อันนี้ตุงเตงตั้งแต่สองขวบ
พี่ไม่ทาครีมกันแดดให้หนู
ตอนนี้เจ็ดขวบแล้วกางเกงเลยขาลอยนิดนึงนะคะอันนี้ตุงเตงตั้งแต่สองขวบ
พี่ไม่ทาให้หนู
เออทำไมเขาฝอยอะไรอีกแล้วอ่ะ
ก็เลยตัวกับหน้าไม่เท่ากัน
พี่อิฟอะไรอ่ะเขาฝอยว่าอะไรพี่อิฟอะไรแม่แม่เล่าให้ฟังซิไม่ได้ยินเลย
ก็คือแดดแดดเผาหน้าแต่ตัวรอด
ตุงเตงแต่ตอนอนุบาลตั้งแต่ตอนสองขวบค่ะแล้วตอนนี้เจ็ดขวบแล้ว
เพราะว่าแดดแดง
ดู ขาขาว เออขาขาวไหมคะ เนี่ยจริงๆนุขายาวนะแต่ว่าพลางเสื้อผ้าพลางหุ่น เขินเขินโอ้ยพี่นัทด้านหน้าลุยมากด้านหน้าคือโอ้ยหย่อนมากลุงช่างพูดช่างเจรจาฟังไม่ออกเหมือนกันค่ะอุตส่าห์จะให้มามัมช่วยฟังมามัมบอกมามัมก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน เอาแล้วโดนลากแล้วลากไปไหนอะลากไปไหนอะทำไมอะเกิดอะไรขึ้นอะโดนลากไปไหนอะ พี่นัทเดือ ประจัดประจัดระเบียบร่างกายก่อนเลยดูสิ
ใครอยากดูราย
โอ้โหโดโดนไม่ดูพี่หนูนานมากครับไม่แจ้งเตือนเหรอคะไม่แจ้งเตือนหรอปกติไลฟ์ทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะคะปกติหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะไลฟ์เสาร์อาทิตย์อย่างแน่นอน
ยังเหรอ ดูไปเรื่องเลย
แล้วก็พุธพฤหัสจะสลับเอาค่ะพุธพฤหัสจะสลับกัน
ใครอยากได้ที่นอนสวยๆอย่าลืมแวะมานะคะที่
บางทีก็พุธบางทีก็พฤหัสแล้วแต่ บางทีก็พุธบางทีก็พฤหัสเอาละเดินเบียดมาเลย
โก วันนี้เราจัดหนักจัดเต็มโปรโมชั่นจริงๆ
เดินเบียดมาเลย ทำไม
พี่น้าบอกห้ามดื้อ
ค่ะพี่ๆค่ะใครอยาก
พี่หนูห้ามอะไรนะ
สวยๆโปรดีๆต้อง
พี่น้าบอกห้ามดื้อ
ห้ามยืด
เลย
ห้ามดื้อ
ห้ามดื้อ
อยู่ไปย่ำ
ดูอยู่ไปเยิ่มคืออะไรห้ามดื้ออยู่ไปเยิ่มอ๋อ อ๋อห้ามดื้อรู้ไปเยิ่มเออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเออได้เรื่องไหมล่ะได้เรื่องไหมล่ะหน้าส่งชุดชุดส่งคนคนส่งแก๊สค่ะจริงค่ะสวัสดีค่ะหนูผอมลงกางเกงหลวมเลยเออสายด้านหน้าขาดค่ะแม่ กางเกงจะหลุดแล้วพรุ่งนี้น้องนุ้ยอยู่เป็นเพื่อนในการขับรถพี่ป๊อกได้เลยรอบไหนดีคะพรุ่งนี้สามรอบนะแม่เลือกช่วงเวลาในการขับรถให้แมทนะเที่ยงบ่ายสามหกโมงค่ะรอบละสามสิบนาทีนะคะรอบละสามสิบนาทีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะหนูก็ไม่ดื้อนะใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้เลยดื้อมาก
ขนมครับขนม
จนชุดแตกแล้วดื้อจนชุดแตกแล้วตอนเนี้ยนุ้งกางเกงหลุดนี่เดี๋ยวนอนเดี๋ยวจบรอบเนี้ยต้องรีบลงไลฟ์และไปปะยางล่าสุดรถยางรั่ว
เขาบอกว่าห้ามดื้อ พี่นาบอกหนูห้ามดื้อแล้ว
ไปทิ่มลวดหรือทิ่มตะปูมาไม่แน่ใจแต่รถยางอ่อนยางรั่วไม่งั้นเดี๋ยวขับกลับไอ้นี่ไม่ได้เนี่ยลังสีตมัมโดนี่ล่าสุดรถตู้น้องนุพังจริงๆแล้วนะเนี่ย
เพราะว่า เพราะว่าเต่าขาดดูไปย่ำ
นุ้งกางเกงหลุดใส่โจงใส่โจงใต้ก้นละฮิปฮอปไงคะแคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอน
เอาจ้าพรุ่งนี้ใส่ชุดหล่อๆเลย
เปิดดูทุกแมตช์เลยครับขอบคุณมากเลยนะคะพี่ป๊อกฝากกดติดตามน้องนานๆด้วยนะไว้เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะพูดคุยกันไว้มีโอกาสก็มาเจอหน้ากันได้เลยจัดระเบียบกางเกงทีค่ะ
ดูได้ยังไงอ่ะ มีไหม
หายเครียดเลยเวลาดูคลิปน้องนูดีใจนะคะที่ทำให้ยิ้มในวันที่ยิ้มไม่ได้ ปกติแรกๆจะเป็นทำให้หุบยิ้มในวันที่ยิ้มได้ เอารถเป็นไรคะอืมไม่แน่ใจว่าไปทิ่มลวดหรือทิ่มอะไรมามัมโดนี่แต่ว่า
มาวันนี้วันไป
ยางอ่อนยางหลังอ่อน คือตอนแรกยางอะมันเท่ากันทุกอันใช่ไหมแล้วนุนอนหลังคือมันยวบกว่าปกติอยู่แล้ว
ดูยางยายืด
ด้วยความหนักของตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปทิ่มลวด เป็นเรื่องเลย สงสารกางเกงน้องนูมาก วันนี้นูดูกลมดิกเลย วันนี้อ้วนมาก วันนี้อ้วนตุ๊เลย อยากน้องนูเป็นผู้ชายผู้หญิงครับน้องนูเป็นหนุมานเพศชายอายุเจ็ดจวบครับนะคะแม่แม่ๆค่ะอ่ะฝากไว้ด้วยค่ะพรุ่งนี้ที่เอ็มสเฟียร์นะคะ รอบเที่ยงรอบบ่ายสามโมงรอบหกโมงเย็นสำหรับรอบนี้ค่ะ น้องนูนะคะและทีมงานและน้องไม้ต้องขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ พี่ๆขอบคุณ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ใจขอบคุณทุกยอดคอมเมนต์เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าวันพรุ่งนี้รอบเที่ยงสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ